เข้าสู่ช่วงการลงทุนกับ Money Wise นะคะ เปิดต้นสัปดาห์มาตลาดหุ้นร่วง แต่ว่ามีหุ้น สอง ตัวหุ้นพี่หุ้นน้อง tag team กันปรับตัวขึ้นนะคะ ทั้ง GOLD และ UV เพราะเมื่อเช้านี้ประกาศผลประกอบการออกมาแล้วค่ะ เป็นบวกทั้งคู่นะคะ เพิ่มขึ้นจากช่วงไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ในไตรมาส สาม ปีนี้ UV ทำกำไรได้ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท GOLD ทำกำไรไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่ง เท่านะคะ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะและที่สำคัญโกนะคะมีข่าวดีมาด้วยนะคะกับการเพิ่มทุนครั้งใหญ่เพื่อสยายปีกไปยังธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ก่อนหน้านี้ Golden Land Property นะคะก็เคยเป็นบริษัทที่อยู่ นอกมือของเจ้าสัวเจริญมาก่อนนะคะ แต่ก็ได้รับการ take over เข้ามานะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเราไปดูผลประกอบการของ Golden ของแผ่นดินทอง Property นะคะ จะเห็นว่าขาดทุนมาตลอด สามสี่ ปีติดต่อกัน ในช่วงที่เจ้าสัวเข้าไปซื้อคนก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงไปซื้อหุ้นที่ขาดทุนนะคะ แต่ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าการเข้ามาของยักษ์ใหญ่ภาคธุรกิจนะคะ สามารถทำให้หุ้นตัวนี้กลับมาพลิกเป็นกำไรได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำไรก็ทะลุปีก่อนไปแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้นิวไฮแน่นอนนะคะ เก้า เดือนแรกอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะตัวหุ้นแผ่นดินทอง Property Development เนี่ยนะคะ เจ้าสัวเจริญก็เทคมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ก็ให้บริษัท UV นะคะ ที่เป็นอสังหาอยู่ในมืออยู่แล้ว เดินหน้า เทคโอเวอร์ เข้าไปด้วยการซื้อหุ้นราคา ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ แผ่นดินทองแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว น่าจะขยายธุรกิจเพิ่มเติมไปได้อีก จึงมีการเพิ่มทุนครั้งใหญ่ค่ะเป็นข่าวในเช้าวันนี้เองนะคะ มติจากกรรมการบริษัทนะคะ ให้มีการเพิ่มทุนจำนวน หกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านหุ้นค่ะ ขายให้กับผู้ถือหุ้นแบบเฉพาะเจาะจงเจ้าเดียวล้วนๆนะคะ ขายไป เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ส่วนหุ้นราคาปิดเมื่อวันศุกร์ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ ขายสูงกว่าราคาตลาดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นักลงทุนก็เข้าไปซื้อตามราคาหุ้นก็ขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าด้วยนะคะ และผู้ที่เข้ามาซื้อในครั้งนี้ก็คือ เอฟ พี เอช ที หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Fraser Property Holdings ประเทศไทยค่ะ ใช้เงินกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะคะ บริษัทที่ไหนจะมีเงินเยอะขนาดนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยค่ะ ถ้าเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวของ เอฟ พี เอช ที นะคะ กับกลุ่มสิริวัฒนภักดี ก็เป็นเครือญาติด้วยกันค่ะไปเริ่มตั้งแต่เจ้าสัวเลยนะคะ ทางด้านเจ้าสัวเจริญ แล้วก็คุณหญิงวรรณา ก็เป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจเป็นกรรมการใหญ่ในบริษัทที่ไปจดทะเบียนอยู่ในสิงคโปร์ก็คือ FCL ค่ะ และ FCL กำลังก่อตั้งบริษัทที่จะเข้ามาดูแลธุรกิจอสังหาในไทยก็คือ FCLT นะคะ FCLT นี้เองจะกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นของ GOLD ด้วยการซื้อหุ้นเพิ่มทุน ห้าพัน ล้านบาทนี่แหละค่ะ และตัวของ GOLD เองก็มีทางด้านตระกูลสิริวัฒนภักดีเป็นผู้ถือหุ้นอยู่แล้วด้วย ผ่านทางทายาททั้งสองท่านก็คือลูกชายคุณถาปนะคุณปนศสิริวัฒนภักดี เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในบริษัทอเดลฟอสหลังจากนั้นอเดลฟอสมาถือหุ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใน UV และ UV ก็มาถือหุ้น ห้าสิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ใน GOLD อีกครั้งนะคะ ดูจากแผนผังแล้วไม่ได้หนีไปไหนไกลเลยละค่ะ ก็เป็นการขายให้กับเครือญาติของตัวเอง ดังนั้นมันก็เลยไปเข้าข่ายรายการที่เกี่ยวโยงกันนะคะ ก็ต้องแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ ต่อกลต.และที่สำคัญก็คือต้องทำเรื่องของการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ หรือที่เราเรียกว่า tender offer ด้วยค่ะพอซื้อหุ้น หกร้อย ล้านหุ้นแบบนี้เม็ดเงินเกือบ ห้าพัน ล้านบาทนะคะ นี่ถือเป็น strategic shareholder แล้วนะคะ ต้องทำ tender offer แต่ว่าทางบริษัทบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอทางผู้ถือหุ้นนะคะ ในการทำ white wash หรือที่เป็นการผ่อนผันการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ค่ะ ไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของโกหลังจากที่ตัวเฟรเซอร์เข้ามานะคะ ก็จะทำให้อันดับขยับปรับเปลี่ยนไป ยูนิเวนเจอร์ หรือว่า UV ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่นะคะ แต่เฟรเซอร์จะขยับมาเป็นอันดับที่สองทันที ด้วยการถือหุ้นจำนวน ยี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยลำดับที่สามก็จะถูกขยับลงมาค่ะ จำนวนเงินเกือบ ห้าพัน ล้านบาทนี้จะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ เรื่องราวของตระกูลสิริวัฒนภักดีพูดแล้วเราก็ต้องนึกถึงเส้นทางพระรามสี่โมเดล เขาครองพื้นที่หลักๆของพระรามสี่ตอนนี้ไปเกือบหมดแล้วนะคะ อย่างโครงการสามย่าน พอมีเม็ดเงินตรงนี้ลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท จะนำไปพัฒนาเป็นโครงการ Mixed Use นะคะ มูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท มีทั้งอาคารสำนักงาน โรงแรม อพาร์ตเมนต์ พื้นที่ค้าปลีก ตรงพื้นที่นี้เองจะไปร่วมกับผู้ที่ได้สิทธิ์จากสำนักงานจัดการทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะจะไปทำโครงการ UV ที่ต่อจากนั้น UV ก็จะไปทำโครงการโปรเจกต์ใหญ่บริเวณหัวมุมถนนพระรามสี่วิทยุนะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว่า เก้าสิบ ไร่ ตรงนั้นเคยเป็นโรงเรียนเตรียมทหารเก่ามาก่อน เดี๋ยวก็จะผุดโครงการ Mixed Use ขึ้นมาเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่พระรามสี่แถวแถวตัดกับวิทยุที่ใกล้ๆกับตลาดหลักทรัพย์ ตรงนั้นเองทาง เจ้าสัวเจริญก็เป็นพื้นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ก็จะทำเป็นโครงการ Mixed Use ที่มีชื่อว่า เอฟ วาย ไอ Center ก่อสร้างอยู่แล้วนะคะ จะแล้วเสร็จในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาณาจักรของสิริวัฒนภักดีนะคะ เราเห็นว่าเขามีที่ดินแล้วเงินทุนมาแล้ว โครงการก็กำลังจะมา เพราะฉะนั้นราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ทั้ง UV และ GOLD จับมือกันขึ้นมา โดยเฉพาะโกนะคะปรับตัวขึ้นไปค่ะ จากราคาล่าสุดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ขึ้นมา สามบาทห้าสิบ สตางค์มีกำไรจากผลประกอบการ เก้า เดือนด้วย ก็แถมเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นค่ะ ห้า สตางค์เออขออภัยค่ะ ห้า สตางค์ต่อหุ้นนะคะ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แล้วล่ะค่ะ